อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานคืนนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมีเรดาร์ออกมานำจักหน่อยแอดมินก็มารายงานให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบนะจ๊ะเนาะก็จะไปรับชมรับฟังจังได้ก็ฝากกดติดตามให้เด้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับคืนนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ เน้นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และอุบลราชธานี ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ที่หนึ่งกันเลยจ้า เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ สตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรี เมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษจ้าก็มีฝนอยู่จักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะไผตกแล้วก็แจ้งข่าวรายงานกันได้ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ